สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาอธิบายการทำงานของโค้ดในข้อ เก้า นะครับ เมื่อเริ่มต้นที่ .org ศูนย์ เอ็กซ์ ศูนย์ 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 นะครับ ก็จะเป็นการบอกว่าโค้ดนี้เริ่มต้นที่ address ศูนย์ เอ็กซ์ ศูนย์ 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 นั่นเองครับ ต่อไปต่อมาก็จะเริ่มที่จุดเริ่มต้นของการทำงานนะครับ ก็จะมีการ call init L E D นะครับ เพื่อตั้งค่าพอร์ต A ให้เป็นขาออก เตรียมไว้แสดงผลผ่าน L E D นะครับ แล้วก็จะมาเข้าที่ลูปหลักของโปรแกรมนะครับ ตัวนี้ก็จะมีการ call output L E D ครับ เพื่อเรียกแสดงค่า อาร์ สิบเจ็ด ที่พอร์ต A ผ่านการกลับบิตครับ แล้วก็จะมีคำสั่ง I inc อาร์ สิบเจ็ด นะครับ จะเป็นการเพิ่มค่าทีละ หนึ่ง เพื่อให้นับ ศูนย์ ถึง เก้า นะครับ แล้วก็มาที่ call timer call timer หนึ่ง delay นะครับ ก็จะเป็นการหน่วงเวลาให้ช้าลง โดยการใช้ timer หนึ่ง ครับ ต่อไปนะครับที่ L D I อาร์ สิบแปด สิบ นะครับ จะเป็นการใส่ค่าจำกัดสูงสุดไว้เทียบ สิบ นะครับ แล้วก็ที่ C P S D อาร์ สิบเจ็ด อาร์ สิบแปด นะครับ ก็จะเป็นการเปรียบเทียบค่านะครับ ถ้าว่าถ้าเท่ากันก็ให้ข้ามบรรทัดต่อบรรทัดถัดไปครับ จากนั้น R J M P loop หนึ่ง นะครับ ก็จะเป็นการที่ว่าถ้า อาร์ สิบเจ็ด กับ อาร์ สิบแปด นะครับ เอ้ย ขอขอไปครับ ถ้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับ มันยังไม่เท่า สิบ ก็คือค่าที่อยู่ใน อาร์ สิบแปด ครับ ก็จะให้กลับไปทำซ้ำนะครับ ต่อไปครับคำสั่ง C L R อาร์ สิบเจ็ด นะครับ ก็จะเป็นการล้างค่า อาร์ สิบเจ็ด เป็น ศูนย์ นะครับ เมื่อถึง สิบ แล้ว ต่อไปก็จะเป็น R J M P loop หนึ่ง นะครับ ก็จะเป็นการเริ่มนับรอบใหม่ครับ ต่อมาก็ที่ฟังก็มาที่ฟังก์ชัน init L E D นะครับ เป็นการตั้งพอร์ต A เป็นขาออกนะครับ แล้วก็จะทำการ push อาร์ สิบหก นะครับ ก็คือการเก็บค่าเดิมของ อาร์ สิบหก ไว้ก่อน ก่อนที่จะเอาไปใช้ครับ แล้วก็คำสั่ง L D I อาร์ สิบหก ศูนย์ เอ็กซ์ เอฟ เอฟ ก็จะเป็นการใส่ค่า ศูนย์ เอ็กซ์ เอฟ เอฟ เพื่อให้ขา A ทุกขาเป็น output นะครับ จากนั้นครับที่คำสั่ง out ศูนย์ เอ็กซ์ ยี่สิบเอ็ด อาร์ สิบหก นะครับ ก็จะเป็นการเขียนค่าลง D D R A นะครับ จากนั้นเราก็จะ pop อาร์ สิบหก นะครับ เพื่อดึงค่าที่เก็บไว้กลับมานะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง ret นะครับ ในการกลับไปทำงานต่อจากจุดที่เรียก call ครับ ต่อมานะครับก็จะมาที่ฟังก์ชัน output L E D นะครับ จะเป็นการแสดงเลขบน L E D ด้วยพอร์ต A นะครับ เราก็จะทำการ push อาร์ สิบหก อาร์ สิบเจ็ด ครับ เพื่อเก็บค่าเพื่อเก็บค่าไว้ จากนั้นก็จะใช้คำสั่ง L D I อาร์ สิบหก ศูนย์ เอ็กซ์ เอฟ เอฟ นะครับ ในการเตรียมค่ากลับบิตครับ จากนั้นก็จะมีคำสั่ง E O R อาร์ สิบเจ็ด อาร์ สิบหก นะครับ เพื่อว่าจะ XOR กับ ศูนย์ เอ็กซ์ เอฟ เอฟ นะครับ เพื่อกลับบิต ก็คือการกลับบิตของ อาร์ สิบเจ็ด นะครับ จากนั้นที่คำสั่ง out ศูนย์ เอ็กซ์ ยี่สิบสอง อาร์ สิบเจ็ด นะครับ ก็คือการเขียนค่านี้ไปยังพอร์ต A นะครับ จากนั้นเราก็จะ pop อาร์ สิบเจ็ด อาร์ สิบหก ครับ คืนค่าเดิม จากนั้นก็ ret กลับไป loop ครับ มาที่ timer หนึ่ง delay นะครับ ก็จะเป็นการหน่วงเวลาโดยใช้ timer หนึ่งนะครับ เราก็จะใส่ค่าเริ่มต้นของ timer หนึ่ง เท่ากับ สี่เก้าเก้าหนึ่ง นะครับ ขออภัยครับ สี่เก้าเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ แล้วก็เมื่อมันนับถึง หกห้าห้าสามห้า นะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณ หนึ่ง วินาทีนั่นเองครับ เราก็จะรอจน timer overflow นะครับ จากนั้นถ้า ที โอ วี หนึ่ง ยังไม่เป็น หนึ่ง ให้วนรอนะครับ จากนั้นเราก็จะเคลียร์ flag เพื่อหยุด timer นะครับ เราก็จะทำการที่ว่าเมื่อหน่วงเมื่อหน่วงเวลาเสร็จแล้วครับ ก็ให้เคลียร์ ที โอ วี หนึ่ง จากนั้นปิด timer เพื่อไม่ให้ทำงานต่อนะครับ ก็เมื่อใช้โค้ดนี้นะครับ ก็จะทำให้มีการแสดงผลผ่านบอร์ดประมาณนี้ครับ จะได้แบบแบบนี้เลยนะครับ ขอบคุณครับ